ตาแล่มแกเล่าเรื่องชีวิตแต่หนหลังของแกให้คุณหมากฟัง เพราะว่าคุณหมากกับเมียเนี่ยได้ให้เงินประทังชีวิตเดือนละสองพัน ตาแล่มได้เบี้ยคนชราด้วย ก็พอโดยไม่ต้องทำอะไร บางครั้งคุณหมากก็เอาขนมกับกับข้าวมาให้ เวลาวันหยุดก็มักจะเดินข้ามสะพานมาคุยกับตาแล่มอยู่บ่อยครั้ง ตาแล่มแกอยู่บ้านไม้หลังใหญ่แต่ไม่มีลูกหรือว่าหลานมาหามาดูแลแก ตาแล่มบอกว่ามีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ คือตาแล่มเนี่ยเป็นลูกคนเล็กพ่อแม่รักมาก มีพี่สาวสองคนก็แยกเรือนไปแล้ว สมบัตินี่ตาแล่มได้มากกว่าใครรวมทั้งบ้านหลังนี้ด้วย ตาแล่มเป็นคนเอาแต่ใจโมโหร้ายพ่อแม่พูดอะไรไม่ถูกใจตาแล่มก็เถียงทุกครั้งบางทีก็ด่าพ่อด่าแม่เอาก็มี มีอยู่ครั้งหนึ่งพ่อบอกว่าให้เลิกชนไก่กัดปลาเถอะ หันมาทำมาหากินบ้างพ่อก็แก่ลงทุกวัน ตอนนั้นพ่อทำสวนมะนาวรายได้ดีแต่ในแล่มไม่เคยช่วยเลย พ่อต้องจ้างคนมาช่วยเก็บมะนาวเป็นประจำหน้าแล้งมะนาวแพงแต่พ่อก็มีสูตรบังคับให้ออกในหน้าแล้ง ผลผลิตได้มากกว่าบ้านอื่นพ่อก็เลยมีฐานะดี มีอยู่วันหนึ่งพ่อก็พูดสอนบอกว่าการพนันไม่ดี วันๆเนี่ยขอเงินแม่ไปเล่นพนันนะเป็นเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นสิ้นเปลืองเปล่าๆต่อไปนี้ไม่ให้แล้วนะอายุตาแล่มก็ยี่สิบสี่แล้ว หัดทำงานทำการได้แล้ว พ่อก็บอกแม่ว่าหยุดให้เงินตาแล่มได้แล้ว ถ้าอยากได้เงินก็ต้องช่วยทำสวน ตาแล่มเนี่ยโกรธพ่อลุกขึ้นเตะปลายคางพ่อไปฟื้นเอาที่โรงพยาบาล แม่น่ะเสียใจมากที่ตาแล่มทำแบบนี้ตัวตาแล่มก็ตกใจที่พ่อสลบไปก็รีบพาไปหาหมอ แม่ไม่กล้าบอกพี่สาวตาแล่มคนที่ออกเรือนไปแล้ว พอพ่อฟื้นพ่อก็บอกว่าลูกยังไม่รู้จักคิดไม่ถือโทษโกรธมันหรอกอภัยให้มันจะได้ไม่เป็นบาปเป็นกรรม พ่อเชื่อว่ายกโทษให้ตาแล่มก็จะไม่บาป แต่แม่ก็บอกว่าการที่มันทำแบบนี้ถึงจะยกโทษให้ลูกมันก็บาปอยู่ดี แต่พ่อก็ว่ารักมันมากโกรธมันไม่ลงหรอก มีเพื่อนบ้านเห็นตาแล่มอุ้มพ่อลงเรือไปหาหมอก็ถามว่าพ่อเป็นอะไร ตาแล่มก็บอกว่าพ่อเป็นลม เพื่อนบ้านก็เลยไปบอกลูกสาวคนโตซึ่งอยู่ตำบลเดียวกันว่าพ่อป่วย ส่วนคนรองอยู่อีกตำบลก็เลยไม่ได้ไปบอก ลูกสาวคนโตไปถึงก็เห็นว่าคางพ่อมันเขียวๆ ถามดูพ่อก็บอกว่าไม่รู้เขียวเพราะอะไร ลูกสาวก็ถามหมอว่าพ่อเป็นอะไรมาเป็นโรคอะไร หมอก็บอกว่าพ่อไม่มีโรคประจำตัวอะไรอะแต่พ่อถูกเตะเข้าที่คางจนสลบ แต่พ่อบอกว่าทะเลาะกับคนข้างบ้านแต่ว่าไม่เอาเรื่องเขา ลูกสาวก็เลยมาคาดคั้นเอากับพ่อกับแม่เพราะคิดว่าคนอย่างพ่อไม่มีทางมีเรื่องกับใคร พ่อเป็นคนดีมีแต่คนรักและเคารพ มันจะต้องเป็นตาแล่มแน่ๆเลยที่ทำพ่อ แม่ก็ว่าอย่าเอ็ดอึงไปเดี๋ยวน้องจะไม่มีคนคบ สงสารมัน ลูกสาวก็ว่าถ้าแม่เข้าข้างกันขนาดนั้นก็จะไม่มายุ่งอีก ที่แต่งงานเร็วก็เพราะเอือมระอาตาแล่ม แล้วจะไปบอกน้องสาวคนรองว่าไม่ต้องมายุ่งตาแล่มทำกับพ่อขนาดเนี้ยนรกส่งมาเกิดชัดๆยังจะปกป้องกันอีก ต่อมาตาแล่มก็ไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อชมก็มาบอกให้พ่อแม่ไปขอ พ่อก็รีบไปขอให้หวังว่าได้เมียแล้วนิสัยอาจจะดีขึ้นกว่าเดิม ถ้ามีลูกก็คงจะใจเย็นลง ก็ขอยายชมมาเป็นสะใภ้ บ้านยายชมน่ะจนแต่ว่า ยายชมก็ขยันขันแข็งลุกตีห้าหุงข้าวออกสวนช่วยพ่อ เย็นก็หุงข้าวซักผ้าให้ทุกคนแล้วถึงเข้านอน ตาแล่มก็ขี้เกียจเหมือนเดิมแต่ยายชมก็ไม่เคยบ่นไม่มีการทะเลาะกัน พ่อแม่ตาแล่มก็รักลูกสะใภ้มาก ต่อมานางชมก็ท้องเมื่อท้องแก่พ่อก็บอกตาแล่มว่าให้อยู่บ้านบ้างเพื่อยายชมเจ็บท้องจะได้ขับเรือพาไปหาหมอ ตาแล่มก็ว่าก็พ่อก็อยู่ทั้งคนพ่อก็พามันไปหน่อยจะให้ฉันกลับบ้านเร็วหรือนอนบ้านทุกคืนนี่ฉันทำไม่ได้หรอก ยิ่งมันท้องโยนี่ไม่เจริญหูเจริญตาฉันยิ่งไม่อยากอยู่บ้าน พ่อก็เลยไม่ตอบโต้ไม่ใช่ว่ากลัวแต่ด้วยความรักก็ไม่อยากให้ลูกบาปกรรม ต่อมายายชมก็คลอดลูกเป็นผู้ชาย พ่อกับแม่ตาแล่มก็ดีใจมากพูดว่าไม่ได้บวชลูกก็รอบวชหลาน เราคงอยู่ถึงหลานนะเออถ้าหลานครบบวชเราก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว เราต้องทำตัวให้แข็งแรงเข้าไว้ยายชมก็มีกำลังใจ ยายชมนะมีกำลังใจตรงที่พ่อผัวแม่ผัวรัก จะยกบ้านและที่ดินให้มากกว่าลูกสาว ส่วนตัวตาแล่มจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันยายชมก็เลยไม่ทุกข์ไม่มีปากไม่มีเสียงอะไร ลูกกำลังหัดคลานกำลังน่ารัก ปรากฏว่าตาแล่มพาเมียใหม่มาชื่อยายสร้อยเข้าบ้าน พ่อก็ว่าเอ็งทำแบบนี้ได้ยังไงเมียเอ็งอยู่ทั้งคนลูกก็มีด้วยกัน ตาแล่มก็ว่าอีชมมันก็อยู่ส่วนของมันนี่สร้อยมันก็อยู่ในส่วนของมัน ยายชมก็ทนอย่างอื่นได้แต่ว่าผัวมีเมียใหม่แล้วพาเมียเข้าบ้านนี่ทนไม่ได้ ก็บอกว่าฉันจะเอาลูกกลับไปอยู่บ้านฉันพี่แล่มทำแบบนี้ฉันทนไม่ได้หรอกตาแล่มก็ว่าทำไม ถึงทนไม่ได้มีสร้อยเข้ามาอยู่อีกคนก็ช่วยกันทำมาหากินอีกคนนะดีจะตายไป ยายสร้อยก็ว่าจะให้ฉันมาทำงานงกงกฉันไม่เอาด้วยหรอกฉันไม่เคยทำงานหนัก ตาแล่มก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรอ่ะก็นั่งนั่งนอนนอนเป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้พี่ก็พอ พี่จะกลับบ้านแต่หัวค่ำ ตาแล่มเนี่ยได้ยายสร้อยเมียใหม่นี่มาจากซ่องนางโลม ยายสร้อยงี้ปากแดงหน้าตาสะสวยแต่ถ้ายายชมแต่งหน้าก็คงจะสวยกว่า ยายสร้อยนี่เนื้อตัวหอมฟุ้งไปด้วยน้ำปรุง พ่อแม่ตาแล่มก็บอกนางชมบอกว่าอยู่ที่นี่แหละ อย่าเอาหลานไปเลยเราเป็นเมียตกเมียแต่งก็อยู่ไป แต่ยายชมก็ว่าทนอยู่ไม่ได้อะมันบาดตาบาดใจ พี่แล่มนะกินเหล้าชนไก่กัดปลาเล่นไพ่ฉันก็ทนได้แต่มีผู้หญิงใหม่เนี่ยฉันทำใจไม่ได้หรอก ตาแล่มโกรธตรงเข้าเตะต่อยยายชมบอกว่าพูดไม่รู้เรื่องเหรอ หอบลูกกลับไปอยู่กับโคตรมึงก็แดกแต่น้ำพริกกันแหละ พ่อกับแม่เข้าห้ามก็ถูกผลักกระเด็นกระดอน ยายชมก็เจ็บหนักลูกก็ร้องจ้า ยายสร้อยก็บอกว่าเขาจะไปก็ปล่อยเขาไปสิ ฉันก็อึดอัดเหมือนกันน่ะอยู่สามคนผัวเมียแถมลูกอีกถ้าเขาอยู่ฉันไปก็ได้ ตาแล่มได้ยินเมียใหม่พูดแบบนั้นด้วยความหลงของใหม่ก็เลยไปหยิบเสื้อผ้ายายชมโยนออกจากบ้านแล้วบอกมึงไปเลย ถ้าอยากจะไปนักก็ไสหัวไปถ้าห้ามไม่ฟังแล้วก็ นางชมก็อุ้มลูกลงเรือนไปด้วยอาการสะบักสะบอม ตาแล่มก็บอกพ่อแม่ว่าไม่ต้องห้ามมันอีกหน่อยก็จะมีหลานใหม่ให้เชยชมแล้วพ่อกับแม่น้ำตาร่วง แม่เอาเงินให้ยายชมไปจำนวนหนึ่งแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาหลานขายมะนาวได้จะแบ่งให้ทุกเดือน ยายสร้อยก็ว่าต้องให้ฉันด้วยนะฉันก็เมียพี่แล่มเหมือนกัน แม่ก็มองค้อนไม่พูดด้วย ยายสร้อยเข้ามาอยู่ไม่หยิบไม่จับอะไรทั้งนั้นถึงเวลาก็ออกมานั่งกินข้าวจานชามก็ไม่ล้าง แม่ก็บอกกับพ่อว่าสงสัยลูกเรามันเอาช็อกโกแลตมาเป็นเมียอัปรีจริงๆตาแล่มก็ได้ยินแต่วันนี้เล่นพนันได้อารมณ์ดีก็ไม่ไปโต้เถียงพ่อแม่ ต่อมาทางบ้านนางชมก็มาส่งข่าวว่ายายชมตายแล้ว คงจะช้ำใจตายอ้วกออกมาเป็นเลือดสีดำ พ่อแม่ตกใจมากช่วยเป็นธุระเรื่องงานศพ พ่อแม่ยายชมไม่ได้แจ้งความแต่ว่าขอให้พ่อแม่ตาแล่มส่งเสียหลานด้วย ตาแล่มไม่กล้าโผล่หัวไปงานศพยายชม เมื่องานศพผ่านไปพ่อกับแม่ก็มอบเงินให้พ่อแม่ยายชมไปก้อนหนึ่ง แล้วก็ขอเอาหลานมาเลี้ยงดูเอง เมื่อหลานกลับมาพ่อกับแม่ก็เอาใจหลาน แม่ก็ดูแลหลานอย่างดี มีสายสร้อยข้อมือก็เอามาใส่ให้ทั้งสองข้าง ตาแล่มก็รู้สึกผิดที่ซ้อมยายชมจนป่วยตายเหลียวมองดูลูกชายก็รู้สึกสงสารก็อุ้มลูกชาย แม่ก็ดีใจที่ตาแล่มอุ้มลูกแม่ก็เลยบอกว่าฝากลูกไว้เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่จะไปซื้อของหน่อยไม่มีคนดูหลานก็เลยไม่ได้ไปสักที แม่ฝากไอ้หนูสักพักนะ ตาแล่มก็พยักหน้าแม่ก็รีบออกจากบ้าน ยายสร้อยก็ว่าเดี๋ยวเนี้ยพี่แล่มน่ะรักลูกมากกว่าฉันแล้วเหรอตาแล่มก็บอกว่ายังไงมันก็ลูกพี่นะสร้อย ยายสร้อยก็บอกว่าฉันน่ะไม่ชอบสายตาสายตามันเหมือนแม่มันพี่วางมันลงเลย ตาแล่มก็บอกว่ามันกำลังจะหลับยายสร้อยก็แย่งไปจากตักแล้วโยนเด็กลงบนเบาะอย่างแรงเด็กร้องไม่ออกปากเขียวร้องไม่มีเสียง ตาแล่มรีบไปเขย่าตัวลูกถึงได้มีเสียงร้อง ตาแล่มก็ด่ายายสร้อยว่าทำเด็กทำไมเลวจริงๆยายสร้อยโมโหที่โดนด่าก็ถลกผ้าถุงใช้เท้ากระทืบไปที่ท้องเด็กน้อย ตาแล่มตกใจลุกขึ้นตบตียายสร้อยเป็นพลวัน ยายสร้อยก็คว้ามีดในครัวจะมาแทงตาแล่มแต่ตาแล่มแย่งมีดได้ก็จ้วงแทงยายสร้อยจนขาดใจ หันไปมองลูกก็เห็นว่าลูกเลือดออกปากจมูกสิ้นใจแล้วพ่อได้ยินเสียงแว่วๆว่ามีเสียงทะเลาะกันโครมครามก็เลยเข้าบ้านมาดู ภาพที่เห็นตรงหน้าก็ทำให้พ่อตกใจขาสั่นไปหมด พ่อบอกให้ตาแล่มรีบหนีไปแต่ตาแล่มขอมอบตัว แม่กลับมารู้เรื่องถึงก็ร้องกรีดจนเป็นลมตาแล่มก็ไปบอกผู้ใหญ่ว่าตัวฆ่าเมียใหม่ตายช่วยพาไปมอบตัวที ตาแล่มติดคุกอยู่นาน แม่พ่อไปเยี่ยมเป็นประจำแต่ว่าสี่ปีหลังที่จะพ้นโทษนี้พ่อแม่หายไป พวกพี่สาวก็ไม่เคยมาเยี่ยม เมื่อพ้นโทษออกมากลับมาบ้านก็พบว่าประตูไม่ได้ล็อกเข้าไปในบ้านก็พบแต่ความว่างเปล่ามีแต่ถ้วยชามกับหม้อข้าวเตาไฟตู้กับข้าว แม้แต่เชี่ยนหมากของแม่ก็ไม่เหลือเตียงนอนของพ่อแม่ก็หายไปด้วย ก็คิดว่าพ่อแม่คงจะไปอยู่กับพี่สาวก็จะไปขอเงินซื้อข้าวปลากินก็เลยไปหาพี่สาวคนโตที่ดูแก่ลงมาก ถามหาพ่อแม่พี่สาวก็บอกว่าพ่อกับแม่น่ะตายหมดแล้วที่ทางก็ขายเอาเงินมารักษาพ่อแม่หมด เหลือแต่บ้านนั่นแหละที่พ่อเขาขอร้องให้เก็บไว้ให้เอง ตู้เตียงของพ่อแม่กูก็บริจาคให้วัดหมดแล้วแล้วแต่ว่าพระท่านจะเอาไปทำอะไร พี่สาวก็โยนเงินให้ตาแล่มห้าร้อยบอกว่าต่อไปเองไม่ต้องมายุ่งอ่ะตัดพี่ตัดน้องไปเลยแล้วก็ไม่ต้องไปหาพี่สาวคนรองด้วย เขาไม่ต้อนรับคนอย่างมึงหรอก ตาแล่มก็กลับมาอยู่บ้านตกปลาไปขาย ต่อมาก็เกิดแผลเน่าเปื่อยที่ขาข้างที่เตะพ่อ ไปสุขศาลา หมอเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นโรคผิวหนังหรือว่าเบาหวานให้ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ตาแล่มก็ไปหาหมอในนามผู้ป่วยอนาถา หมอบอกตาแล่มไม่ได้เป็นเบาหวานคงจะเป็นโรคผิวหนังหรือเป็นอะไรแน่ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอ เวลาแผลอักเสบตาแล่มก็เป็นไข้เดินไม่ได้หลังเท้าบวมได้รับความทรมานมาก คุณหมากแกมาซื้อที่ อยู่ได้สามสี่ปีเห็นตาแล่มทุกวันบ้านอยู่ตรงกันข้ามมีแค่คลองที่ขวางอยู่ ตกเย็นตาแล่มจะมานั่งสูบยามวนใบตองอยู่หน้าบ้านแทบจะทุกวันไม่มีใครไปมาหาสู่ คุณหมากก็สงสารก็เลยเดินไปคุยเห็นอยู่บ้านใหญ่แต่ทำไมอยู่คนเดียวก็เลยเข้าไปคุยด้วยถึงได้รู้เรื่อง ตาแล่มในน้ำตาร่วงในขณะที่เล่าเรื่องบอกว่าตัวสำนึกผิดก็สายเกินไปทุกอย่าง คุณหมากกับเมียมีหน้าที่การงานที่ดียังไม่มีลูกก็เลยพอจะช่วยตาแล่มได้ ตาแล่มก็ว่าผมจะทำพินัยกรรมยกบ้านไม้สักหลังนี้ให้คุณนะครับ แต่ว่าคุณหมากบอกว่าผมไม่เอาหรอกตาขอให้ตายกให้วัดเถอะ อุทิศส่วนกุศลให้ทุกคนที่ล่วงลับ ผมก็จะให้เงินตาไปหาหมอทุกเดือนปูปลาไม่ต้องหาหรอกเดี๋ยวผมจะช่วยเองตาแล่มก็ร้องไห้อวยพรให้คุณหมากและเมียมีแต่ความสุขความเจริญ เหตุการณ์ไม่ดีที่เกิดในบ้านนี้ต้นเหตุเกิดจากตาแล่มเพียงคนเดียวเท่านั้นล่ะครับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันด้วยเรื่องของบาปบุญคุณโทษ เรื่องของคนที่ใช้ปากเที่ยวถากถางด่าทอ พระสงฆ์องค์เจ้าว่าบาปเวรมันมียังไงครับ ทิดโย่งเนี่ยเป็นคนร่างใหญ่สูงโย่งสมชื่อ ใจนี่เต็มร้อยแต่ว่ามีข้อเสียที่แก้ไม่หาย ก็คือการเป็นคนขี้เมา เรียกว่าเสพได้ทุกอย่างที่ทำให้เมาไล่ดะไปตั้งแต่บุหรี่สุรากัญชาเฮโรอีนทั้งสูบทั้งฉีดพร้อมสับ ในครอบครัวของแกทิดโย่งเนี่ยเป็นลูกชายคนที่สาม สมาชิกในบ้านหลังนี้มีด้วยกันทั้งหมดหกคนเป็นผู้ชายทั้งนั้นน่ะ แล้วนิสัยก็เหมือนเหมือนกันคือการไม่เอางานเอาการเอาแต่สำมะเลเทเมา พ่อแม่แม้จะแก่เฒ่าแล้วก็ไม่สามารถจะพึ่งพาอาศัยลูกเต้าได้เลยสักคนในทางตรงกันข้ามแม้ว่าจะแก่เฒ่าขนาดไหนก็แล้วแต่ก็ยังต้องดายหญ้าตากแดดตากลมเลี้ยงตัวเองแล้วก็หาเงินให้ลูกๆใช้อยู่เป็นประจำแม้ว่าในบางครั้งบางทีลูกเต้าพอจะมีเงินมีทองบ้างก็อย่าหวังเลยว่าจะได้รับการเหลียวแลเอาใจใส่จากพวกเขา ไม่มารบกวนนี่ก็ถือว่าเป็นบุญของสองตายายอักโขแล้ว ในบรรดาลูกหกคนของตาสายเยพึงนั่น ทิดโย่งเนี่ยรู้สึกจะอาการหนักกว่าใครเพื่อน หลายปีผ่านมาแล้วเคยทำงานร่วมกัน คนที่ทำงานร่วมกันจะรู้อุปนิสัยใจคอของแกพอสมควร คุณสมบัติที่เล่าเรื่องนี้ ทำงานเป็นผู้ช่วยช่างเขียนแบบ ส่วนนายโย่งนี่เป็นช่างปูนช่างไม้ ได้ค่าแรงวันหนึ่งร้อยสามสิบบาทสมัยนั้น ชีวิตประจำวันของนายโย่งก็คือตอนเช้าจะถือไอ้ถุงน้ำใสๆพร้อมหลอด ซึ่งมันก็คือเหล้ายี่สิบแปดดีกรีนั่นแหละ ตอนเย็นเบิกค่าแรงเสร็จสรรพทุกวัน จนหัวหน้าเอือมระอา แต่แก้ไขไม่ได้วันไหนไม่พอใช้ก็เที่ยวยืมคนนู้นยืมคนนี้มั่งยืมแล้วก็เหมือนได้เปล่าไอ้เรื่องคืนไม่ต้องพูดถึง แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็ยังเคยถูกยืมบ่อยไป หากวันไหนมีทุนมากก็ได้เมามากเมาครบกระบวนทั้งน้ำทั้งแห้งเนี่ยวิถีชีวิตคนบาป ความที่เป็นคนชอบเมาเนี่ยก็ทำให้ทำงานได้ไม่ตลอด เพราะวันไหนเมามากก็เบี้ยวไม่ไปทำงานทำให้มีปัญหากับหัวหน้างาน หรือว่าหลังจากร่ำสุราแล้วก็จะทะเลาะวิวาทกับชาวบ้านชาวเมืองเข้าไปทั่ว คนในละแวกนั้นรู้กิตติศัพท์ความเลวของเขาดี นอกจากนี้ทิดโย่งยังสร้างปัญหาให้พี่น้องกับพ่อแม่บ่อย เรียกว่าตอนหัวค่ำหากได้ยินเสียงเตะประตูสังกะสีดังโครมครามตามมาด้วยเสียงด่าพ่อล่อแม่กันหรือว่าเสียงขู่เนี่ยไม่มีใครอะไอ้ทิดโย่งนี่แหละ หรือว่าในกรณีที่หนักกว่านั้นเรื่องราวใหญ่โตถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีบ่อยครั้ง สำหรับตัวทิดโย่งแล้วถือเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยปกติมาก ตำรวจท้องที่ต่างรู้จักกิตติศัพท์ทิดโย่งดีเห็นหน้าก็ร้องอ๋อแล้ว แม้แต่เรื่องเรือนจำเรื่องคุกเรื่องตารางก็เข้าเข้าออกออกจนเคยชินซะแล้ว เขาก็เคยเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวในนั้นบอกว่าหากใครติดคุกใหม่ๆหน้าตาอ่อนๆก็มักจะถูกรุมรังแกเสมอ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีลูกพี่เอาไว้พึ่งพิง แต่ว่าตัวมันไม่มีใครกล้าแหยมอ่ะเพราะว่า ไอ้เรื่องใช้กำลังนี่ไม่ต้องคิดได้เปลืองสมองเลยพร้อมเสมอสำหรับการสับประยุทธ์กับทุกคน หลายครั้งตอนเย็นย่ำหลังจากร่ำสุราจนเมาไม้แล้ว พอนายโย่งเดินผ่านวัดก็ร้องตะโกนด่าทอพระภิกษุ ด้วยถ้อยคำหยาบคายหรือว่าขู่คุกคาม ท้าทายให้พระออกมาต่อยมาตีกับเขา เนื่องจากความโกรธแค้นของเขาที่มีต่อพระภิกษุ ที่มักจะตำหนิติเตียนเขาเป็นประจำเวลาเขาขอยืมเงินหรือว่าขอข้าวปลาอาหารมากิน ทั้งๆที่พระภิกษุติเตียนเขาก็เพราะสงสารสังเวช แต่เพราะความที่เขาคงจะมาจากนรกโลกันขุมไหนขุมหนึ่งก็ไม่รู้ได้ ทำให้เขาไม่มีเวลาที่จะคิดหรือว่ามีจิตมืดบอดไม่มีทางพบแสงสว่างทางปัญญาเลย แล้วอวสานของนักเลงอย่างทิดโย่งก็ปิดฉากลงด้วยน้ำมือของนักเลงด้วยกัน เข้ากับสุภาษิตไทยที่ว่าหมองูตายเพราะงูเป๊ะ เย็นวันหนึ่งหลังจากเลิกงานทิดโย่งก็ไปนั่งร่วมวงสุรากับนักเลงต่างคุ้มที่พอจะรู้จักกันบ้างแต่ก็ไม่สนิทชิดเชื้ออะไรกันมากมาย ทีนี้พอเหล้าหรือว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยผ่านคอหอยไหลเข้ากระเพาะอาหารไปตามเส้นโลหิตทุกขดตามลำดับ ก็เริ่มออกฤทธิ์ตามหน้าที่ของมัน ทุกคนในวงเหล้าต่างก็เริ่มเก่งแล้วก็เป็นพระเอกกันทุกคนโดยเฉพาะทิดโย่งกับนักเลงเจ้าของคุ้มคอมเมนต์กันอยู่แล้ว เพราะความที่ไม่มีใครยอมใคร ทิดโย่งก็ถูกนักเลงเจ้าของคุ้มรุมกระหน่ำด้วยเหล็กด้วยไม้ แต่ทิดโย่งก็สู้ขาดใจโดยหัวใจนักเลงจนต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าทิดโย่งกลับไม่ถึงบ้านก็ล้มฟุบลงที่ทางเดินผ่านวัดที่เขาเคยเมาแล้วก็ตะโกนด่าพระนั่นเอง กว่าจะมีคนมาพบก็รุ่งเช้าวันใหม่แล้วทิดโย่งก็ตายแล้ว เลือดคั่งในสมองโดยที่ร่างกายภายนอกไม่มีบาดแผลแม้แต่นิดเดียว คุณสมบัติบอกว่ารับรู้เรื่องราวแล้วนั่งนึกตรึกตรองดูแล้วก็สรุปว่าคนที่เกิดมาบุญไม่เคยทำ แต่กรรมชั่วนี่ขยันก่อ แม้แต่กับพระกับเจ้าก็ไม่มีเว้น สุดท้ายชีวิตของเขา ก็คือทางเดินที่เขาผ่านไปผ่านมาทุกวันนั่นเองอย่างทิดโย่งเป็นต้นอ่าเนี่ยจบอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ และและเมื่อจบไปแล้วมันก็ไม่จบง่ายหรอก วิญญาณก็คงจะไปสู่แดนทุกขติอันเป็นสถานที่เขาจะต้องไปใช้เวรใช้กรรม เพราะว่าตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่หมอไม่เคยสร้างความดีเอาเลยล่ะครับ